โดยมีตัณหาเป็นเครื่องผูกมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นนะครับ ลมหายใจลมหายใจไม่มีอดีตไม่เป็นอดีตไม่มีอนาคต และไม่เป็นอนาคต นะครับ ซึ่งสำคัญมาก นะครับ ก็ จะ ดำเนินอ รูปสัญญาหรืออรูปสัญญา จากอากาสาก็เป็นวิญญาณ อากินจา เนวสัญญานาวสัญญา นะครับ อันนี้ก็คือ อรูปสัญญา สิ้นสุดอรูปสัญญา ที่แปดนะครับ ซึ่งปริพาชกนักบวช นะครับ สมัยพุทธองค์ก็ถือว่าสูงสุดแล้วนะครับ ใครได้อรูปสัญญาที่แปด นะครับก็ถือว่า สูงสุดแล้ว เพราะยังมีความเห็นผิด ผิด นะครับ จากสักยะทิฏฐิยังเห็นว่า ขันธ์ห้าเป็นตัวตนของสัตว์นะครับ ก็ ชี้มาที่สังโยชน์สิบประการนะครับสังโยชน์สิบ เครื่องร้อยลัดสิบประการที่ทำให้สัตว์ยังเวียนว่าย อยู่ในสังสารวัฏ นะครับ ซึ่งพุทธองค์ก็ถึงจุดนี้ นะครับ และพุทธองค์ก็ยังทรงค้นพบ อรูปสัญญาที่เก้านะครับ นั่นก็คือสัญญาเวทยิกนิโรธนะครับ เวทยิก ก็คือเวทนานะครับ สัญญาก็คือความจำมั่นหมายก็คือนามขันธ์ เวทนานามขันธ์สัญญานามขันธ์นะครับ และ รูปสัญญา ก็ดับไปตั้งแต่สิ้นสุด รูปสัญญาสิ้นสุดการใช้ลมแล้วนะครับรูปดับ นะครับเวทนาดับ สัญญาความจำมั่นหมายดับนะครับ ใน อารูปสัญญา ที่เก้าก็คือสัญญาเวทยิกนิโรธนะครับ ก็ยังเหลือสังขารอยู่สังขารก็ คิดปรุงแต่ง เรื่องในอนาคตก็ยังสร้างภพสร้างชาติอยู่นะครับ ก็ ยังมีสังขาร และวิญญาณ วิญญาณไปรับรู้ การปรุงแต่ง นะครับสร้างภพสร้างชาติ ในอนาคตอยู่นะครับ ถ้า ชีวิต ของขันธ์ห้า พังความตายของขันธ์ห้ามาถึงนะครับ ในช่วงสัญญาเวทยินิโรธนะครับ ก็ ยัง อยู่ในการสร้างภพสร้างชาติ นะครับ อยู่นะครับ ก็คือ ไปต่อจากนี้ไม่ได้แล้วนะครับไปถึงทางตันแล้วนะครับ ก็ต้องวกกลับมานะครับ วกกลับมา ปฏิบัติธรรมนะครับ ต่อนะครับ ซึ่งพุทธองค์ก็ผ่านจุด การสิ้นสุดการใช้ลมนะครับ